บทที่ยี่สิบแผนการของหวังโหยวจวิน ติง เสียงกริ่งที่ไพเราะดังขึ้นไฟปีศาจกำลังจะถูกปลดปล่อย ปี้ลั่วฮวงเฉียนสะดุ้งเขารีบใส่ไฟปีศาจลงในกระเป๋าพร้อมกับหยิบหอกขึ้นมาเขากลัวว่าจะมีผู้เล่นคนอื่นมาแย่งชิงของจึงแอบอยู่ในพื้นที่รกร้างนี้ ฟุบ ไม่ไกลนักมีหมอกที่หนาแน่นลอยขึ้นมาอย่างรวดเร็วและในพริบตากลายเป็นประตูที่เต็มไปด้วยความสับสน มีเงาร่างสีเทาถือเคียวเลือดขนาดใหญ่ออกมาจากประตูแห่งปีศาจนั่นคือผู้เล่นเวียนว่ายตายเกิดในตำนานร่างกายของเขาไม่สูงใหญ่และออกจะเล็กกระทัดรัดใบหน้าถูกซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุมโดนห่อหุ้มด้วยออร่าปีศาจนมองไม่เห็นแต่ปี้ลั่วฮวงเฉียนสามารถสัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบในดวงตาของเขา เวนเอ้ย ปี้ลั่วฮวงเฉียนถือหอกแทงไปข้างหน้าตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดข้าจะกลัวเจ้าได้อย่างไรไอโอเนียจงลุกขึ้นไม่ยอมแพ้ แปะ เสียงเบาๆดังขึ้นหอกที่ปี้ลั่วฮวงเฉียนแทงออกไปถูกฝ่ายตรงข้ามจับไว้ด้วยมือซ้ายจากนั้นเคียวก็ถูกยกขึ้นกรีดผ่านคอของปี้ลั่วฮวงเฉียนพร้อมกับการโจมตีอย่างรวดเร็วและท่าฟาดหมุนวนเขาเป็นนักดาบ ปี้ลั่วฮวงเฉียนรู้สึกเจ็บคอทันทีและแถบเลือดก็หายไปในพริบตา ติง ระบบแจ้งเตือนว่าภารกิจปกป้องสมบัติล้มเหลวสมบัติที่เปิดออกได้ถูกผู้เล่นเวียนว่ายตายเกิดแย่งชิงไปแล้ว โชคดีที่ในระหว่างทำภารกิจการตายจะไม่ทำให้เลเวลลดลง ปี้ลั่วฮวงเฉียนค่อยๆลุกขึ้นมาเลือดและพลังชีวิตของเขากลับมาเต็มอีกครั้งและผู้เล่นเวียนว่ายตายเกิดคนนั้นก็หายไปแล้ว ไฟปีศาจในกระเป๋าเริ่มหม่นหมองลงถึงแม้จะไม่มีความสูญเสียอะไรแต่ภารกิจระดับ เอส ของเขาก็ถูกแย่งชิงไปใครจะทนได้ เขาขมวดคิ้วและคิดว่าต้องหาความช่วยเหลือที่แข็งแกร่ง ที่เมืองเถาฮวา ติงจี้หลินเดินไปที่ร้านขายของชำเพื่อซื้อลิ่งหัวซือหินไฟวิญญาณ หินไฟวิญญาณมีประโยชน์หลายอย่างมันสามารถจุดไฟเพื่อส่องแสงสว่างหรือใช้ลับดาบดาบที่ถูกลับด้วยหินไฟวิญญาณจะคมกว่าและมีการเสริมมนต์ทำให้สามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมต่อหน่วยของกองทัพเหวลึกได้ ผู้เล่นเก่ารู้ดีว่ากองทัพเหวลึกลึกกลัวหินหยานยินนี่เป็นหนึ่งในคุณสมบัติเฉพาะของเกมเทียนเซี่ย นอกจากนี้ติงจี้หลินยังไปที่ร้านขายยา เขาซื้อสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เรียกว่าซือหูซือหูสามารถใช้ชงชาหรือเป็นยาได้เมื่อผู้เล่นถูกหน่วยของกองทัพเหวลึกโจมตีแผลที่ถูกโจมตีจะติดเชื้อจากพลังปีศาจในเหวและทำให้เลือดค่อยๆลดลงหากใช้ซือหูทาที่แผลก็จะยับยั้งการบุกรุกของพลังปีศาจได้ ในชาติก่อนติงจี้หลินเป็นผู้เล่นระดับสูงเขาจดจำกลไกและคุณสมบัติเหล่านี้ได้อย่างแม่นยำจึงไม่ต้องเดินทางผิดซ้ำๆเมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเขาก็มุ่งหน้าไปทางตะวันตกเฉียงเหนือตรงไปยังหุบเขากา สิบนาทีต่อมาเขาก็ถึงที่หมาย หุบเขากาเป็นพื้นที่ที่รกร้างว่างเปล่า ติงจี้หลินรีบดึงดาบออกมาก้าวเดินอย่างระมัดระวังในป่าภูเขาระหว่างทางเต็มไปด้วยโครงกระดูกทั้งของมนุษย์และสัตว์กองทัพเหวลึกทิ้งซากที่ไม่มีชีวิตไว้ทุกที่เขาชินกับภาพเหล่านี้แล้ว โอ้โอ้โอ้ ยังไม่ทันถึงด่านตรวจก็มี monster ออกมาขวางทาง มันคือพวกโจจี้เหริน โจจี้เหรินมีที่มาที่ไม่ชัดเจน แต่มีจำนวนมากและกระจายอยู่ทั่วทวีปหยุนเจ๋อ พวกมันมีร่างกายเหมือนมนุษย์แต่บนใบหน้าสวมหน้ากากปากนกอินทรีจึงมองไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริงและเมื่อพวกมันถูกฆ่าก็จะเกิดใหม่ทันทีผู้เล่นคุ้นเคยกับพวกมันแต่ก็ยังไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับมัน นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้พวกมันต่างจากมนุษย์คือวิถีชีวิตพวกมันชอบสร้างรังในถ้ำและชอบนอนในรังของตนแม้กระทั่งออกไปข้างนอกก็ยังต้องพกรังไปด้วยบางครั้งพวกมันใช้รังเป็นอาวุธ ว้าวว้าว กลุ่มโจจี้เหรินพุ่งเข้ามาบางตัวแกวงไม้บางตัวถือธนูพุ่งเข้าหาติงจี้หลิน มีตัวหนึ่งถึงขนาดแบกรังของตัวเองออกมามันทรุดตัวลงและใช้รังของมันเป็นอาวุธขว้างใส่ติงจี้หลินพร้อมร้องโหวกเวกโวยวาย ให้เจ้าสองรัง นี่เป็นประโยคเดียวในภาษาของโจจี้เหรินที่เข้าใจได้หมายเหตุประโยคนี้เป็นการล้อเล่นฉันเป็นแฟนบอลเมสซี่ ติงจี้หลินก็ทรุดตัวลงเช่นกันดาบทองคำในมือเขากรีดผ่านอากาศและฟันรังนกออกเป็นสองซีกทันทีจากนั้นเขาก็กระโดดขึ้นและเหยียบหัวของโจจี้เหรินแล้วใช้ท่าตัดไหล่ฟาดฟันลงไปแถบเลือดของโจจี้เหรินสั่นไหวทันที โจจี้เหรินเลเวลยี่สิบแปดมีคุณสมบัติธรรมดาภายใต้ดาบของติงจี้หลินพวกมันเป็นเพียงค่าประสบการณ์ที่เดินได้ ในพริบตาเดียวเขากำจัดโจจี้รินทั้งหมดและเก็บเหรียญทองแดงที่ตกอยู่บนพื้นก่อนจะเดินต่อไป ไม่นานหลังจากนั้นติงจี้หลินได้ยินเสียงฝีเท้าม้า หรือจะเป็นอัศวินเหวลึก ใจเขาสั่นรีบหลบไปหลังต้นไม้เก่าที่รกร้างและแอบมองจากระยะไกลเขาเห็นอัศวินคนหนึ่งถือธงแห่งเหวลึกร่างกายห่อหุ้มด้วยพลังแห่งเหวแม้กระทั่งม้าที่เขาขี่ก็มีแสงสีฟ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของพลังเหวส่องออกมาขี่ม้าวิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว ติงจี้หลินจึงถอนหายใจด้วยความโล่งใจ มันเป็นอัศวินเกล็ดเขียวหน่วยระดับกลางของเหวถ้าเป็นอัศวินเหวลึกจริงๆจะเป็นเรื่องยุ่งยากมาก ในชาติก่อนในฐานะเทพดาบชุดขาวติงจี้หลินไม่กลัวอัศวินเหวลึกแต่ในตอนนี้มันเป็นช่วงแรกของเกมอัศวินเหวลึกถือเป็นบอสในเวอร์ชั่นนี้และจะยากต่อการต่อกร ฟุบ เขาพุ่งทะยานไปข้างหน้าโดยตรง ทันใดนั้นอัศวินเกล็ดเขียวก็ถูกติงจีหลินหยุดไว้กลางเนินเขาเขาสวมชุดเกราะขี่ม้าศึกที่ถูกพลังแห่งเหวลึกกัดกร่อนอย่างหนักตอนแรกเขาชะงักไปเล็กน้อยจากนั้นมองติงจีหลินด้วยสายตาเย่อหยิ่งและถามเสียงเบาหาที่ตายเหรอ ในขณะนั้นคุณสมบัติของอัศวินเกล็ดเขียวก็ปรากฏขึ้นอย่างละเอียดมาก อัศวินเกล็ดเขียว ระดับ สามสิบ พลังโจมตี สองสองศูนย์ สามหกศูนย์ เกราะป้องกันกายภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ เกราะป้องกันเวทมนต์ หนึ่งร้อย หกสิบ เลือด ห้าพัน ทักษะ ขวานเพลิงแห่งเหวลึก พุ่งชน เกราะเวทแห่งเหวลึก คำอธิบาย อัศวินเกล็ดเขียวหนึ่งในหน่วยแห่งเหวลึกเดิมทีพวกเขาเป็นอัศวินของมนุษย์แต่เพราะถูกพลังแห่งเหวลึกครอบงำร่างกายจึงขึ้นเป็นเกล็ดสีเขียวและในที่สุดก็สูญเสียสติกลายเป็นหุ่นเชิดของเหวลึก เมื่อต้องเผชิญกับสายตาเย่อหยิ่งของอัศวินเกล็ดเขียวติงจีหลินไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าจู่โจมทันทีด้วยการโจมตีธรรมดาคอมโบการโจมตีธรรมดากระบวนท่าจันทร์ครึ่งเสี้ยวกระบวนท่าตัดบนหัวไหล่เขาทำคอมโบทั้งหมดได้อย่างคล่องแคล่วมากจนการโจมตีครบชุดเสร็จสิ้นในเวลาเพียงสิบห้าวินาทีและในช่วงที่กระบวนท่าตัดบนหัวไหล่พุ่งลงมาอัศวินเกล็ดเขียวก็เหลือเลือดไม่ถึงครึ่งหนึ่งแล้ว สารเลว อัศวินเกล็ดเขียวร้องตะโกนด้วยความโกรธขวานของเขาฟาดออกมาด้วยกระบวนท่าขวานเพลิงแห่งเหวลึก ระดับของอีกฝ่ายสูงเกินไปแถมความเร็วก็เร็วจนน่ากลัวติงจีหลินจึงถูกโจมตีเข้าไปเต็มๆและตามมาด้วยกระบวนท่าที่มีกระบวนท่าหมุนฟันลมฟาดเสริมพลังเมื่อบวกกับการใช้กระบวนท่าตัดบนหัวไหล่อีกครั้งอัศวินเกล็ดเขียวก็ร้องครวญครางอย่างน่าสังเวชแล้วร่วงหล่นจากหลังม้า ฟู่ฟู่ ม้าศึกแห่งเหวลึกที่สูญเสียเจ้านายก็ยืนอยู่ที่เดิมพ่นลมหายใจออกมาเสียงดังไม่กี่ครั้งก่อนจะหายไปจากสายตา น่าเสียดายที่ในเวอร์ชันนี้ยังไม่มีการเปิดใช้งานทักษะจับสัตว์ขี่ไม่อย่างนั้นหากสามารถจับม้าศึกแห่งเหวลึกมาได้คงจะเท่ไม่เบา หลังจากเก็บสองเหรียญเงินที่อัศวินเกล็ดเขียวทำตกไว้ติงจีหลินก็เดินต่อไปตามทางขึ้นเนินเขา ไม่นานนักราตรีก็มาถึงและเบื้องหน้าก็มีเสียงการต่อสู้ดังขึ้นรวมถึงเสียงดึงสายธนูยิงลูกศรติงจีหลินรีบเดินไปข้างหน้าไม่กี่ก้าวก็เห็นด่านเฝ้ายามเรียบง่ายแห่งหนึ่งปรากฏขึ้นในสายตาของเขาที่ด้านบนของหอคอยธนูที่ดูทรุดโทรมมีธงประจำอาณาจักรของมนุษย์โบกสะบัดอยู่ ในตอนนี้กองทัพแห่งเหวลึกกำลังโจมตีด่านเฝ้ายามแห่งนี้อยู่ กองทัพแห่งเหวลึกนำโดยอัศวินเกล็ดเขียวหลายสิบคนในขณะที่หน่วยอื่นๆเป็นพวกตัวต่ำกว่าเช่นเหล่าคนรังและทหารหอกแห่งเหวลึกแต่พวกมันมีจำนวนมาก จึงสามารถกระหน่ำโจมตีแนวป้องกันของด่านเฝ้ายามได้อย่างต่อเนื่อง พี่น้องทั้งหลายจงรักษาที่มั่นไว้ เอ็น พี ซี คนหนึ่งที่ถือโล่ในมือซ้ายและดาบในมือขวาสวมชุดเกราะที่พังทลายไปเกือบหมดและมีเลือดอาบทั่วร่างยืนพิงโล่ต้านฝนลูกธนูและใช้ดาบฟาดฟันใส่คนรังจนร่างของมันขาดเป็นสองท่อนอย่างกล้าหาญ แต่บาดแผลของเขานั้นหนักมากภายในด่านเฝ้ายามก็มีทหารบาดเจ็บอยู่ไม่น้อยที่เหลือเลือดเพียงน้อยนิดด่านเฝ้ายามนี้ใกล้จะพังทลายเต็มทีแล้ว ได้เวลาแล้ว ติงจีหลินกดร่างต่ำลงและพุ่งเข้าไปในกลุ่มของคนรังที่กำลังโจมตีด่านเฝ้ายามเขากระโดดขึ้นกลางอากาศและใช้กระบวนท่าตัดบนหัวไหล่พลังการโจมตีมหาศาลตกกระทบใส่คนรังระดับสามสิบที่กำลังรุมล้อม อะไรกัน บนหอคอยธนู เอ็น พี ซี นักธนูหนุ่มเผยรอยยิ้มดีใจหัวหน้ามีคนมาช่วยแล้ว เขาเป็นนักดาบของเผ่ามนุษย์ดีเหลือเกิน ดีมาก หัวหน้าที่เปื้อนเลือดทั้งตัวมีความหวังลุกโชนขึ้นมาเขาหัวเราะออกมาอย่างฮึกเหิมและกล่าวว่ามนุษย์ไม่ได้ทอดทิ้งพวกเราท่านเทพแห่งไฟกำลังเฝ้ามองเราเขาไม่ได้ละทิ้งเราฆ่ามัน แม้ว่าติงจีหลินจะมาคนเดียวแต่การมาของเขาก็ช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับพวกทหารอย่างมาก ที่แผนที่ใหญ่ของเมืองเถาฮาทางตอนเหนือ ภายในป่าทึบมีผู้เล่นระยะไกลสองคนกำลังฝึกเลเวลอย่างเข้าขากันสุดๆหวังโหยจวินเป็นผู้วิเศษระดับยี่สิบสอง ปูเหย่วเป็นนักธนูระดับ ยี่สิบสอง ในตอนนี้ทั้งสองได้เปลี่ยนอุปกรณ์เป็นของใหม่หมดแล้วโดยมีทั้งของทองแดงและของเงินปะปนกันถือว่าเป็นผู้เล่นชั้นนำในเมืองเถาฮาได้อย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นทั้งทักษะและความคิดของพวกเขายังอยู่ในระดับ เอส เมื่อพวกเขาฝึกเลเวลด้วยกันความสำเร็จย่อมมาอย่างง่ายดาย ใกล้ๆกันมีชายหน้าตาเคร่งเครียดนั่งอยู่เขาคือปี้ลั่วหวงเฉียน พวกนาย ปี้ลั่วหวงเฉียนมองทั้งสองด้วยใบหน้าเศร้าหมองเขากล่าวว่าอย่างน้อยพวกเราก็เป็นคนที่มาจากหมู่บ้านเหมยหลินด้วยกันช่วยหน่อยเถอะเจ้าหมอนั่นมันกดขี่ฉันมากเกินไปถ้าไม่อย่างนั้นฉันคงไม่เอ่ยปากขอร้องหรอก ปูเหย่วหัวเราะเบาๆปี้ลั่วผู้กล้าแม้ว่าพวกเราจะมาจากหมู่บ้านเดียวกัน แต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะยิ่งไปกว่านั้นเจ้าหมอนั่นอาจจะเป็นยอดฝีมือที่ซ่อนอยู่ถ้าพวกเราไปช่วยนายล่ะก็ เราอาจไปสร้างศัตรูกับเขามันจะไม่ดีเอานะ ฉันเข้าใจดี ปี้ลั่วหวงเฉียนขมวดคิ้วแน่นแล้วกล่าวถ้าพวกนายช่วยฉันปกป้องเชื้อไฟแห่งเพลิงอสูรได้ ฉันจะแบ่งรางวัลให้อย่างแน่นอน ถ้าของที่ออกมาเป็นของเงินฉันจะแบ่งให้พวกนายคนละ หนึ่งพัน เหรียญถ้าเป็นของทองฉันจะแบ่งให้พวกนายคนละ สามพัน เหรียญโอนผ่านวิแชทได้เลยโอเคไหม พอพูดถึงเงินก็ไม่มีปัญหาแล้ว ปูเหย่วหัวเราะอย่างเกียจคร้านก่อนถามว่าอีกนานไหมกว่าจะเริ่ม อีกสามนาที โอเค หวังโหยจวินเลิกคิ้วและยิ้มเล็กน้อยพร้อมพูดว่ายังมีเวลาอีกพอสมควรวางแผนดักกับดักให้เจ้านักรบลึกลับคนนั้นกันเถอะ ได้เลย ปี้ลั่วหวงเฉวียนหัวเราะอย่างดีใจแม้ว่าหน้าตาของเขาจะเต็มไปด้วยริ้วรอยแต่ความดีใจที่แสดงออกมานั้นชัดเจน บทที่ยี่สิบเอ็ด สี่ยอดนักปราชญ์แห่งป่าบ๊วย ติง เปลวไฟปีศาจสั่นไหวขึ้นมาทันที จากนั้นประตูแห่งฝันร้ายก็ปรากฏขึ้นในป่าทันใดภายในประตูร่างหนึ่งถือเคียวสีเลือดปรากฏออกมาอย่างลึกลับ ผู้เล่นหลุนหุยเจอปรากฏตัวแล้ว อย่างไรก็ตามทันทีที่ผู้เล่นวงล้อแห่งโชคชะตาปรากฏตัวก็ถูกโจมตีด้วยเวทอุกกาบาตและเวทระเบิดเพลิงจากว่างหวยจุนซึ่งเป็นทักษะระดับยี่สิบของจอมเวทการโจมตีนี้รุนแรงมาก แม้กระทั่งแถบเลือดของวงล้อแห่งโชคชะตาก็ลดลงทันทีถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟิวฟิวฟิว เสียงลมแหวกอากาศดังขึ้นในป่าที่มืดมิดเหมือนมีดาวตกพุ่งมาปู่เยโหยิงธนูสามดอกจากคันธนูอาทิตย์ตกกระทบโดนวงล้อแห่งโชคชะตาทันทีส่งผลให้เลือดของเขาลดลงเหลือเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ ในขณะเดียวกันบีลั่วหวงเฉียนพุ่งชนวงล้อแห่งโชคชะตาด้วยทักษะพุ่งกระโจนไปข้างหน้า เยี่ยม ลืมทุกเจ้าอดไม่ได้ที่จะชมปี้ลั่วหวงเฉียนใช้ทักษะพุ่งโจมตีอย่างรวดเร็วและแม่นยำพุ่งผ่านเปลวไฟจากเวทระเบิดเพลิงมองเห็นคู่ต่อสู้อย่างเลือนราง ใครจะคาดคิดว่าวงล้อแห่งโชคชะตาจะเปลี่ยนตัวเป็นร่างเงาหายตัวหลบพุ่งไปโจมตีลืมทุกเจ้าอย่างรวดเร็ว แย่แล้ว ปูเหย่วร้องเตือนเฮ้ยระวังตัวด้วย ลืมทุกเจ้ากัดฟันแต่ยังคงตั้งสติและหลบพุ่งออกไปด้านข้างได้อย่างแม่นยำแต่ในทันใดนั้นวงล้อแห่งโชคชะตาก็ฟันด้วยท่าเวทหมุนเกลียว หนึ่งสี่หนึ่งห้า การโจมตีแรงมากทำให้ลืมทุกเจ้าเหลือเลือดน้อยและด้วยเคียวสีเลือดนั้นลืมทุกเจ้ากลายเป็นแสงขาวและกลับไปเมืองทันที จบแล้ว ปูเหย่วหน้าซีดพยายามยิงธนูต่อไปแต่ก็ไม่สามารถทำความเสียหายถึงตายได้ ถอยไม่ได้ต้องร่วมมือกันจัดการเขา ปี้ลั่วหวงเฉียนตะโกนพร้อมเอาโล่ลงและเรียกใช้โล่ผนึกทองเหลืองโจมตีวงล้อแห่งโชคชะตา แต่น่าเสียดายวงล้อแห่งโชคชะตาตอบโต้ด้วยทักษะโจมตีเบาๆจัดการปี้หลวงเฉียนอย่างง่ายดาย ปูเหย่วก็ถูกตามล่าในป่าอีกด้วย ความแตกต่างของค่าสถานะมันมากเกินไป เฮ้อ วงล้อแห่งโชคชะตาถอนหายใจรู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อยภายใต้แสงจันทร์เธอดึงผ้าคลุมลงเผยให้เห็นใบหน้าที่งดงามขณะเดียวกันปี้ลั่วหวงเฉียนก็กำลังฟื้นคืนชีพ เธอเก็บสมบัติแห่งการค้าวิญญาณแล้วก็หายเข้าไปในป่าทันที บนยอดเขาอีกา ติงจี้หลินโผล่ขึ้นสู่อากาศใช้ดาบหนักฟาดลงไปที่กลุ่มทหารปืนลึกทำให้เลือดของพวกเขาหายหมด ในที่สุดหลังจากการต่อสู้อันยาวนานเขาก็สามารถกำจัดกองทัพที่ล้อมค่ายได้สำเร็จ อื้อ ไกลออกไปกองทัพลึกเป่าปี่เสียงเพื่อเรียกถอยคนและมาหลบหนีไปเหมือนคลื่นแต่ยังคงมีอัศวินขนาดใหญ่หลายคนที่จับจ้องไปยังค่ายพร้อมที่จะโจมตีในไม่ช้า วีรบุรุษ ในค่ายคนชาติบุคคลหนึ่งดีใจอย่างมากหัวหน้ากล่าวพร้อมตบที่ไหล่ติงจี้หลินด้วยเสียงหัวเราะขอบคุณที่มาที่นี่หากไม่มีคุณค่ายเราคงไม่รอดมาถึงตอนนี้ ติงจี้หลินยิ้มกว้างไม่เป็นไรครับเป็นหน้าที่ของผม เขาเข้ามาในค่ายเอาเห็ดหอมในแพ็กเกจออกมาบดให้เป็นผงแล้วนำมาพอกแผลให้ทหารที่ได้รับบาดเจ็บทำให้ทหารสิบกว่าคนหยุดเสียเลือดและเริ่มฟื้นฟูขึ้น ติงจี้หลินยังเอาหินไฟให้ทุกคนขัดแปลงอาวุธแม้กระทั่งลูกธนูของนักธนูด้วย ไม่ใช่ว่าเขาใจดีแต่ภารกิจระดับ เอส นี้จำเป็นต้องทำให้เสร็จมิฉะนั้นเขาจะต้องเหนื่อยเปล่า ในค่ายทหารหลายคนที่เหนื่อยล้ากำลังต้มซุปวัตถุดิบในหม้อมีน้อยมากมีแค่เห็ดหอมกับนกตัวหนึ่งนกตัวนี้น่าจะถูกยิงจากฟ้านอกจากนั้นไม่มีอาหารมากนัก เฮ้อ ทหารที่ต้มซุปมองไปที่ติงจี้หลินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความละอายใจกล่าวว่าไม่มีทางครับอาหารของเราหมดไปนานแล้วแม้กระทั่งม้าของหัวหน้าก็ถูกฆ่าเพื่อหาอาหาร ตอนนี้เราอดมาหลายวันแล้วซากหุ่นเชิดจากลึก เขามองไปยังซากสัตว์ประหลาดที่อยู่ไม่ไกลถ้ายังคงถูกล้อมอย่างนี้เราอาจจะต้องกินพวกมันแล้ว ติงจี้หลินพยักหน้าแสดงความเข้าใจไม่นานหลังจากนั้นทุกคนดื่มซุปเนื้อและเลือดเพิ่มขึ้นบ้าง กลางดึกเสียงปี่ดังขึ้นอีกครั้งกองทัพลึกเริ่มโจมตีอีกครั้ง อัศวินขนาดใหญ่หลายสิบคนพุ่งลงมาจากที่สูงตามมาด้วยทหารปืนลึกและทหารถือดาบและโล่บนยอดเขามีไฟลุกเป็นกลุ่มเป็นชายชราสวมผ้าคลุมสีแดง นักเวทลึกนี่คือบอสที่แท้จริงของกองทัพลึก จุดไฟแล้วเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ หัวหน้ากรีดเสียงดังในค่ายเขาถือดาบที่เต็มไปด้วยรอยบาดอยู่แถวหน้า ติงจี้หลินก็ยกดาบของเขาขึ้นยืนเคียงข้างหัวหน้าเพื่อปกป้องค่ายในไม่ช้าทหารปืนลึกและทหารถือดาบก็พากันเข้ามา ติงจี้หลินไม่ลังเลที่จะใช้การโจมตีแบบเอลีด้วยการฟาดดาบแบบหนักสิ่งนี้คือสิ่งเดียวที่เขาทำได้ระดับของเขายังต่ำอุปกรณ์ก็ธรรมดาไม่เหมือนกับในอดีตที่เขาเป็นเทพดาบขาว ค่อยๆเก็บเลเวลไปเรื่อยๆประสบการณ์มีมากอีกไม่นานก็คงจะถึงระดับ ยี่สิบหก นอกเมืองเถาฮวาเจิ้นในป่าที่ลึก ปี้ลั่วฮวงเฉียนนั่งอยู่บนพื้นหญ้าดูท่าทางหมดกำลังใจกล่าวขอโทษนะฉันทำให้พวกคุณลดเลเวลถ้าไม่ใช่เพราะฉันเรียกให้พวกคุณช่วยก็คงไม่ทำให้พวกคุณลดเลเวลแบบนี้ ฮึม ปูเยวส่งเสียงฮึมด้วยความไม่พอใจ หวังโยจุนขมวดคิ้วกล่าวว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องภารกิจระดับ S แล้วแต่เป็นเรื่องที่หลุนหุยเจ้อหยามเกินไปคิดว่าแค่มีการเพิ่ม status แล้วจะไร้เทียมทานหรือไง ถูกต้อง ปูเยวกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบๆถ้าเราไม่แก้แค้นจากความอัปยศนี้จะยังมีหน้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ประเทศอยู่ไหมคนอื่นจะไม่เรียกเราว่าอาวุธคู่หูในประเทศสี่ทะเลว่าเป็นขยะเลยเหรอ พวกคุณ ปี้ลั่วหวงเฉียนตกใจมีความคิดอะไรหรือเปล่า เว่ยอู่ยี่เฟิง หวังโยจุนขมวดคิ้วพวกคุณยังจำคนนี้ได้ไหม จำได้ ปี้ลั่วหวงเฉียนขบฟันคนที่ฆ่าฉันสองครั้งจะไม่จำได้ได้ยังไง หวังโยจุนยิ้มนี่มันคนละยุคแล้วคงเอาความแค้นในหมู่บ้านมือใหม่ไปทิ้งไว้เถอะตอนนี้มันเป็นช่วงเมืองระดับสามแล้วฉันกับเหล่าหลินและคุณปี้ลั่วหวงเฉียนรวมถึงเว่ยอู่ยี่เฟิงล้วนมาจากเมหลินชุนทั้งหมดตอนนี้เราต้องพูดถึงเรื่องกิ่งก้านที่มีสายสัมพันธ์กันแล้ว ถูกต้อง ปูเยวกล่าวด้วยเสียงทุ้มว่าเว่ยอู่อี้ฟงเป็นคนที่เชี่ยวชาญในการซ่อนดาบทุกคนคิดว่าเป็นคนแรกที่ออกจากหมู่บ้านเมหลินคือเสียนหยวนต้าผาน แต่ที่จริงไม่ใช่เขาออกจากหมู่บ้านเมหลินก่อนเราไปนานแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆปี้ลั่วฮวงเฉียนพยักหน้า หวังโหยจวินพูดอย่างไม่แยแส ผู้เล่นที่ออกมาจากหมู่บ้านเมหลินถ้าจะพูดถึงสี่ใหญ่แห่งสวรรค์ ก็เราสามคนบวกกับเว่ยอู่อี้ฟงนี่แหละคือสี่ใหญ่ที่แท้จริงเสียนหยวนต้าผานแบบนั้นไม่สามารถเรียงระดับได้เลย เมยหลินสี่เซน ปี้ลั่วฮวงเฉียนโพล่งออกมาพร้อมรอยยิ้มก่อนหน้านี้ในฟอรัมของหมู่บ้านเมหลินมีคนพูดถึงว่าเสียนหยวนต้าผานหวังโหยจวินและน้ำซีเฟิงซินรวมกันเรียกว่าเมหลินสี่เซนฉันคิดว่าเสียนหยวนต้าผานกับน้ำซีเฟิงซินไม่คู่ควรกับชื่อนี้แต่คนที่เหมาะสมคือเราทั้งสี่ อืมงั้นเรามาหาเขาคุยกันดีกว่า ปูเหยวพยักหน้าเหล่าซื่อเธอเป็นคนที่พูดเก่งที่สุดและพูดแล้วน่าฟังไปหาตัวเว่ยอู่อี้ฟงถ้าเป็นไปได้เราก็มาร่วมมือกันฆ่าล้อมลุ่นหวยเจอให้ได้ ได้เลย ที่เขาอีกาการต่อสู้อย่างดุเดือดยังคงดำเนินต่อไป ติงจี้หลินกระโดดลงมาจากฟ้าดาบทองคำที่ผ่านการเจรไนหินไฟวิญญาณฟันเข้าใส่กลุ่มของทหารที่ลึกลงไปส่งผลให้เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงตัวเลขความเสียหายที่มีสี่หลักปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องแถบประสบการณ์กระพริบอยู่ตลอดเวลาความเร็วในการเลื่อนระดับเต็มพิกัด ติด มีข้อความเข้ามา จากคนแปลกหน้าหวังโหยจวินเพื่อนยังจำฉันได้ไหม จำได้ ติงจี้หลินเปิดเสียงพูดและหัวเราะมีอะไร อืม หวังโหยจวินกล่าวเราแม้จะมีความขัดแย้งในหมู่บ้านใหม่ แต่สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครโทษใครได้และยังไงเราก็โดนเธอฆ่าตาย ฉันคิดว่าเธอไม่คงไม่โกรธใช่ไหม ไม่มีอะไรหรอกเรื่องในหมู่บ้านใหม่มันก็แค่เรื่องเล็กๆติงจี้หลินกล่าวอย่างตรงไปตรงมาและหัวเราะแค่ขอให้เธอและปู่เหยวอย่าโกรธฉันก็พอ เพราะสุดท้ายฉันก็ทำเพื่อบอสอยู่แล้วบอสระดับทองคำอยู่ตรงหน้าใครจะไม่อิจฉาล่ะ ต่อเต่ากอไก่ละลิงงองูไม้ยมก หวังโหยจวินมีอารมณ์ดีกล่าวว่ามีคนในฟอรัมของหมู่บ้านเมหลินพูดถึงเมหลินสี่เซนฉันคิดว่าผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดสี่คนควรจะมีเธอเป็นอันดับหนึ่งและฉันกับปู่เหยวเป็นที่ยี่สิบสามส่วนอันดับที่สี่คือปี้ลั่วหวงเฉียนซึ่งเธอน่าจะรู้จักเขาใช่ไหม ฆ่าตายไปสองครั้ง หวังโหยจวินรู้สึกอึดอัดและหัวเราะโอเคทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาตอนนี้คนที่ออกมาจากหมู่บ้านเมหลินโดนกลั่นแกล้งแล้ว โอ้ยังไงเหรอติงจี้หลินถามด้วยรอยยิ้ม เรื่องนี้เริ่มมาจากปี้ลั่วฮวงเฉียน หวังโหยจวินได้อธิบายเกี่ยวกับภารกิจระดับ เอส สอง ภารกิจคือการแลกเปลี่ยนวิญญาณและเกิดใหม่ อย่างนั้นหรอ หลังจากฟังจบติงจี้หลินก็ขมวดคิ้วหมายถึงต้องการให้ฉันช่วยทำให้เกิดใหม่ใช่ไหม อืม หวังโหยจวินกล่าวมันมากเกินไปแล้วเขาได้เปิดกล่องสมบัติไปแล้วสองครั้งจากโอกาสสี่ครั้งในการแลกเปลี่ยนวิญญาณแสดงว่าเขาไม่ให้ใครได้อะไรเลย แม้แต่พวกคุณสองคนก็โดนผู้เกิดใหม่ฆ่า ติงจี้หลินขมวดคิ้วหนักเขารู้ว่าหวังโหยจวินและปู่เย่วมีพลังต่อสู้ที่ระดับ S เลยแต่ผู้เกิดใหม่ที่สามารถฆ่าสองคนนี้ได้ร่วมมือกันอาจจะเป็นระดับ S ได้ ทันใดนั้นเขารู้สึกสนใจจึงส่งตำแหน่งของเขาให้หวังโหยจวินฉันกำลังทำภารกิจอยู่ถ้าพวกคุณมาที่นี่ได้ ก็จะช่วยได้ แต่ถ้าช่วยสำเร็จ ขอดีลงสักหน่อยนะ ได้เลยทุกคนคนละสองพัน โอเคมาเถอะ เรียบร้อย ใต้แสงดาวในป่ารก หวังโหยจวินยิ้มอย่างมีความสุขเขาตกลงแล้วตอนนี้เราจะไปที่เขาอาเพื่อจัดการกับผู้เกิดใหม่ที่นั่น แม่ บีลั่วฮวงหัวเราะเราเมหลินสี่เซนฟังดูเจ๋งมาก ครั้งนี้เราต้องจัดการผู้เกิดใหม่ให้ได้ หวังโหยจวินพยักหน้าและยิ้มเบาๆเว่ยอู่อี้ฟงเป็นสุดยอดผู้เชี่ยวชาญนะอย่างน้อยในช่วงนี้ มีเขาอยู่ก็มั่นใจได้ว่าจะสำเร็จ